ที่ผ่านๆมา G-Shock เนี่ยมีการออกนาฬิการุ่น GA 2100เนี่ยมาหลายสีมากๆแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยคือสีที่ผมเฝ้ารอมันนานมากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นสีที่แบบอาจจะไม่ได้มีความเด่นอะไร แล้วก็ดูค่อนข้างจะธรรมดานะ แต่ว่าคู่สีของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปสุดๆเลยนะครับ เรือนนี้คือ G-Shock รหัส GA 2100 RL1A นะครับ โดยความพิเศษของคู่สีของเรือนนี้นะ มันคือการนำเอาคู่สีของนาฬิกาในตำนานของ G-Shock อย่าง DW 5000 ซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกของทาง G-Shock เลยนะครับ เขาถอดคู่สีของเรือนนั้นอะเอามาใส่บน GA 2001 ซึ่งเป็นเรือนที่ผมชอบมากๆ แล้วก็เป็นเรือนที่มันยอดฮิตมากๆ ก็เลยออกมาเป็นคู่สีที่แบบมันเหมือนเป็นการสืบทอดมาจากตำนานเรือนแรกของทางแบรนด์นั่นเอง นี่แหละคือความพิเศษของเรือนนี้นะครับ โดยเรามาดูdetail ในแต่ละส่วนกันเลยนะ เริ่มจากหน้าปัดด้านในนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยสังเกตดูว่าพื้นฐานของเขาอ่ะมันก็จะเป็นสีดำนี่แหละ คือว่าง่ายๆมันคือ G-Shock ที่หน้าตาดูclean ดูเรียบร้อย ดูแบบเป็นสีดำล้วนมากๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แต่ว่าเขาจะมีการใช้สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับมาแจมๆเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้จักนาฬิการุ่น DW 5000 อยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับคู่สีประมาณนี้ดีนะครับ คือ DW 5000 เนี่ยผมขึ้นรูปด้านขวาให้ดูนะ มันจะมีเส้นสีแดงที่เป็นเส้นกรอบของเขาอะซึ่งทำให้นาฬิกาเนี่ยดูเด่นมากๆ แล้วก็เป็นสีที่มันเตะตามากๆ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้detail พวกสีฟ้า สีเหลืองประดับกันไปนะครับรอบๆ ตกแต่งในส่วนต่างๆ ที่มันเป็น detail เล็กน้อย เรือนนี้เนี่ยก็เรียกว่าหยิบเอาคู่สีหลักๆเนี่ยเอามาทำได้ค่อนข้างจะ clean แล้วก็ดูเรียบร้อยดีมากนะครับ คือเหมือนว่าเขาใช้สีที่มันไม่ได้ดูเด่นมากเกินไปอ่ะ อย่างสีแดงเนี่ยเขาก็เอามาแบบนิดๆหน่อยๆนะ ก็คือเป็นแบบ marker เม็ดรอบๆนะครับตามหลักชั่วโมง สีเหลืองก็เอามาใส่โลโก้ตัวอักษรบางตัว สีฟ้าฟ้าก็เอามาเป็นแบบ water resist นะครับกันน้ำ 20 บาร์ เท่านี้เองนะครับ จริงๆ ถือว่ามันเป็นการดีไซน์ที่เอาจริงๆนะ หลายๆ คนอาจจะไม่อินก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แปลกนะ แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบคู่สีของ DW 5000 อยู่แล้วอะ่ะ แล้วอยากได้สีนั้นอะ่ะลงไปในโมเดลอื่นๆด้วยอะ่ะไอเนี้ยคือคำตอบเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีตัวอื่นด้วยนะครับ อย่างตัว GA 110 ตัวซีรีส์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการเอาคู่สีของ DW 5000 เนี่ยไปใช้ด้วย ซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ คือหลักๆอ่ะผมจะใส่ GA 2001 แล้วแบบขึ้นข้อสุดเพราะว่าไซส์มันไม่ใหญ่เกินไป ดังนั้นก็เลยซื้อเรือนนี้มาตัวเดียวในคอลเลกชันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ นอกจากคู่สีแล้วเนี่ย เอาจริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ คือไฟก็เปิดได้แบบนี้นะครับ เข้าที่มืดก็ถือว่าเรืองแสงขึ้นมาประมาณนึง มีlume ให้นะครับ ดูเวลาที่มืดได้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ดูเวลาได้ไม่ยากเท่าไหร่ ส่วนโหมดเนี่ยตระกูล GA 2001 มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอยู่แล้วนะครับ กดที่ซ้ายล่างนะครับ กดปั๊บเนี่ยก็เป็น World Time นะครับ แล้วก็จับเวลาเดินหน้าถอยหลัง ตั้งเวลาปลุกแล้วก็กลับมาเวลาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์มาตรฐานอยู่ละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวมาตรฐานมากๆนะครับ ไม่มีการตั้งบลูทูธไม่มีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะ ส่วนวัสดุเนี่ยก็เป็นเรซินสีดำเรียบๆเลยนะครับ สายก็สายเรซินดำนะครับ เคสก็เคสเรซิน ด้านหลังก็มีโครงคาร์บอนคอการ์ดอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันเบา แล้วก็สามารถรับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ฝาหลังก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ระบุ Case in China นะครับ ประมาณนี้ คือรายละเอียด GA 2001 เนี่ยคงไม่ต้องลง detail กันเยอะแล้วนะ เพราะผมว่า หลายๆคนน่าจะมีติดบ้านกันคนละเรือน 2 เรือนนะครับ อันเนี้ยใส่ให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าออกมาเป็นยังไง นี่อยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้เลย คือถ้าเกิดมองไกลๆอ่ะเรือนนี้ต้องบอกว่ามันจะแทบไม่ต่างกับ GA 2001 รุ่นปกติทั่วไปที่มันเป็นสีดำเลยนะครับ คือว่าง่ายๆ ใครที่มีสีดำอยู่แล้วอ่ะแล้วไม่ได้อินกับไอ้คู่สีของ DW 5000อ่ะไม่ได้อยากได้detail แดงๆ ฟ้าๆ เหลืองๆ มาแจม ใส่เรือนเดิมเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเลยนะ เพราะว่ามันไม่ต่างกันเลย มองไกลๆนี่มองสีแดงไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็น detail ที่เพิ่มมันน้อยมากๆ แต่แน่นอนเรือนนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการ story ของ DW 5000 แล้วแบบโอเค DW 5000 ก็ชอบหน้าเหลี่ยม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบทรงของ Casio ทรงแปดเหลี่ยมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะแล้วอยากได้คู่สีแบบนั้นมาใส่จริงๆอะเรือนนี้มันเป็นแค่ choice เดียวเลยที่เราสามารถซื้อมาใช้งานได้นะครับ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีความแบบอยากได้ GA 2001 นะ แล้วก็ชอบคู่สี DW 5000 พยายามจะซื้อรุ่นอื่นที่แบบมันมีการเอาสีนั่นสีนี่มาใส่ แล้วก็ให้กลิ่นอายมันดูใกล้เคียงกับ DW 5000น่ะผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีนะ คือมันจะมีแบบใกล้ๆอ่ะแต่ว่ามันก็ยังขาดนิดขาดหน่อยนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือการเอาสีอ่ะของ original มาทำแบบ Official เลย ก็ไม่ต้องมานั่ง match สีกันเองแล้วนะครับ อันนี้คือเขาทำมาให้เรียบร้อยละ ใครที่อยากได้อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกับผมเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาใช้งานได้นะครับ คืออย่างผมเองอย่างที่บอกผมรอคู่สีนี้มานานมากละ ซึ่งเอาจริงผมแอบรู้สึกว่าจริงๆมันใส่ให้มันแดงได้กว่านี้อีกนิดนึงนะ คือแบบถ้าเกิดมันมีเส้นขอบด้านนอกนะครับ หรือว่ามันมีdetail สักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการตีกรอบเหมือนกับตัว DW 5000น่ะ มันจะ perfect เลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันขาดไปอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าโอเค มันก็เป็นคู่สีที่ทำให้ผมนึกถึง DW 5000 ได้ไม่ยากมากแล้วล่ะสำหรับการใส่เรือนนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เน้นเอามาให้ดูคู่สี เน้นเอามาให้ดูว่า feeling มันต่างกันเรือนปกติยังไงซะมากกว่านะครับ ราคาป้ายประมาณ 4,000 กว่านะ แล้วก็ซื้อจริงเนี่ยประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ ประมาณนี้ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ